เราจะมีการ test สินค้านะคะ ก็คือเป็นการ test cleansing นะคะ ซึ่งเป็นโฟมล้างหน้านะคะของบริษัท LEGACY เรียนเชิญอุปกรณ์นะคะนะคะ บนเวทีได้เลยนะคะ นะคะ
Waiting for the phone to ring. It's getting lonely living upside down. I don't even wanna be in this town. Trying to figure out the
นะคะก็นะคะตัวโฟมล้างหน้าของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะที่อยากจะบอกว่าวันนี้อยากจะ test ให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าเอาจริงๆนะคะตัวเราเองอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าคนในบ้านเรานะคะอาจจะใช้โฟมล้างหน้านะคะที่มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปอยู่แล้วนะคะและก็คิดว่าพี่ๆทุกท่านเนี่ยก็อาจจะมีลูกหลานเนาะที่อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็มั่นใจค่ะว่าเด็กยุคใหม่ใช้โฟมล้างหน้านะคะแน่นอนนะคะทีนี้วันนี้ค่ะอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะได้เห็นถึงประสิทธิภาพค่ะแล้วก็คุณภาพนะคะของสินค้าของเรานะคะซึ่งตัวของประสิทธิภาพและคุณภาพนะคะของโฟมล้างหน้าของเรานะคะมีอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะคะทางจอทางออนไลน์นะคะ พร้อมนะคะโอเคนะคะวันนี้เราอยู่กันหลายชีวิตเลยนะคะรวมถึงทางออนไลน์ด้วยก็เกือบจะ100ชีวิตเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานะคะก็จะมานะคะดูแล้วก็ชมประสิทธิภาพนะคะไปพร้อมๆกันค่ะอ่ะตัวนี้นะคะจะเป็น รองพื้นนะคะที่คุณสาวๆหลายๆคนคุณผู้ชายอาจจะไม่ได้ใช้รองพื้นกันใช่ไหมคะคุณผู้ชาย <laughs> สมัยใหม่อาจจะมีแต่งหน้าบ้างเล็กน้อยเนาะแต่อันนี้เราชมไปเพื่อภรรยาที่บ้านของเราแล้วกันนะคะนะคะอันนี้จะเป็นรองพื้นค่ะที่เราใช้โดยทั่วไปนะคะตามท้องตลาดนะคะนะคะลิต้าขอแบบ ฟึบหนึ่งก็แล้วกันนะคะก็คือเป็นตามท้องตลาดโดยทั่วไปเลยที่เราใช้กันนะคะตัวของรองพื้นค่ะนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งนะคะเราก็ใช้โดยปกติทั่วไปอยู่แล้วนะคะนะคะทีนี้ค่ะเวลาที่เราทำความสะอาดโดยทั่วๆไปนะคะปกติเราใช้อะไรทำความสะอาดกันบ้างคะ โฟมล้างหน้าค่ะมีอย่างอื่นอีกไหมคะ โทนเนอร์ค่ะมีอย่างอื่นอีกไหมเอ่ย น้ำเปล่าอันนี้ต้องใช้ค่ะมีอะไรอีกบ้างคะ <laughs> นะคะเราจะมีนะคะอันนี้น่าจะเขียนนะคะเขาเรียกว่า cleansing นะคะโดยทั่วไปเนาะ cleansing ค่ะแล้วก็จะมีโฟมล้างหน้านะคะแล้วก็จะมีโทนเนอร์นะคะอย่างที่พูดมาหมดทั้งหมดเลยนะคะซึ่งตัวของทุกๆอย่างนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าทั้งหมดนะคะอ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์นะคะตามท้องตลาดโดยทั่วไปกับนะคะผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นของเรานะคะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะอ่ะเริ่มต้นกันที่นะคะมือข้างไหนดีคะพี่ใหม่ มือข้างขวาเราใช้ของ ผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะโดยทั่วไปค่ะเราจะเลือกนะคะใช้ cleansing ในการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะเป็นอันดับแรกนะคะ นะคะซึ่งเวลาเราเช็ดค่ะก็เช็ดโดยทั่วไปเลยค่ะนะคะนะคะ นะคะเช็ดโดยทั่วไปนะคะก็คือแผ่นที่1นะคะก็จะเป็นการทำความสะอาดผิวหน้าแบบปกติทั่วไปเลยนะคะ นะคะแต่ว่าเวลาที่เราเช็ดโดย cleansing นี่นะคะเราจำเป็นจะต้องเช็ดนะคะให้เขาเรียกว่าสิ่งที่อยู่บนใบหน้าค่ะออกทั้งหมด ออกแบบเกือบจะทั้งหมดอันนี้คือแผ่นที่2นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์โดยทั่วไปตามท้องตลาดนะคะก็นะคะมีหลากหลายยี่ห้อที่เราจะเลือกใช้กันเลยนะคะซึ่งราคาเนี่ยก็ ไม่เบาเหมือนกันนะคะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นี่คือแผ่นที่3ค่ะ นะคะนี่คือแผ่นที่3เนาะเมื่อกี้มีใครได้ดูการ test บ้างแล้วไหมคะ นะคะอันนี้เรา test บนเวทีเผื่อพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยู่ในซูมด้วยนะคะที่อยู่ทางออนไลน์ต่างจังหวัดเขาก็อยากมานะคะแต่ว่าอาจจะเดินทางมานะคะได้ลำบากมากๆเลยเพราะว่าอาจจะอยู่ภูเก็ตกรุงเทพนะคะอันนี้เป็นแผ่นที่4แล้วนะคะ นะคะ ค่ะจะเกิดอะไรขึ้นคะพี่ใหม่ ถ้าทำความสะอาดไม่หมดก็จะเกิดสิวนะคะสิวอุดตันนะคะสิวอักเสบนะคะแล้วก็เกิดริ้วรอยได้ง่ายนั่นเองนะคะเนาะ นะคะแผ่นที่5ค่ะโอเค นะคะ ยังไม่หมดสักทีค่ะนะคะคนเทสบอก <laughs> ยังไม่หมดสักทีค่ะเราก็จะใช้เวลาหน้ากระจกนานพอสมควรเลยเนาะในแต่ละวันนะคะซึ่งการใช้เวลาที่หน้ากระจกนานๆนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบนะผู้หญิงอะเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพื่อความสวยเราก็ใช้เวลาหน้ากระจกนานได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราประหยัดเวลาได้ดีกว่าไหมคะ ดีกว่าเนาะนะคะอันนี้แผ่นที่6นะคะก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ <laughs> อะไรนะคะ จะทำสำลีจะเต็มถังขยะแล้วค่ะตอนนี้นะคะนะคะ อะไรนะคะ เปลืองใช่ใช่ค่ะ <laughs> ซึ่งถ้าสมมติว่ามันแบบใช้ระยะเวลาน้อยใช้ทุกอย่างน้อยมันก็จะดีกว่าจริงไหมคะ นะคะ นี่คือแผ่นที่7ค่ะ โอเคจากนั้นทำยังไงต่อคะ จะเป็นโฟมล้างหน้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์โดยท้องตลาดโดยทั่วไปแต่ว่าเราขออนุญาตไม่โชว์ยี่ห้อเนาะคะเนาะ โอเคนะคะเป็น ไม่ <laughs> <laughs> นะคะเป็นผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าโดยทั่วไปตามท้องตลาดเลยค่ะที่เราหาได้จากทุกๆที่เลยค่ะนะคะก็จะล้างหน้าตามปกติโดยทั่วไปเลยนะคะที่เราจะล้างกันนะคะก็คือใช้โฟมก่อนล้างหน้าทีหลัง <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ แล้วก็เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วต้องยังไงต่อคะ เช็ดหน้าค่ะ ซับหน้านะคะไม่ถูไม่ลากไม่ขยี้จะได้ไม่ขึ้นริ้วรอยนะคะเราลองสังเกตผิวหน้าเราดูค่ะนะคะใครที่ถูแบบ <laughs> ไม่อยากแสดงอาการเลยนะคะใครที่ถูแบบว่าไม่ได้เบาๆนะคะก็จะทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้น จะเทสให้ดูอีกครั้งหลังล้างหน้าค่ะ เช็ดอีกรอบหนึ่งด้วย cleansing เหมือนเดิมฮะ เยอะจัง <laughs> รู้สึกเหมือนจะเยอะจังเลยนะคะโอเคอันนี้คือหลังล้างหน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ ยังคงมีคราบอยู่นะคะ นะคะเช็ดไปแล้ว7รอบนะคะล้างไปแล้วต้องใช้โทนเนอร์ด้วยไหมคะ ขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่า ค่ะ ฮะ หลายขั้นตอนนะคะ ผู้หญิงค่ะ ผู้ชายเดี๋ยวนี้ใช่ค่ะผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็ให้ความสำคัญเยอะพอสมควรเหมือนกัน นะคะพอทาโทนเนอร์เสร็จแล้วเราก็คือแค่ซับออกแบบนี้ใช่ไหมคะ โอเคอันนี้คือตามท้องตลาดโดยทั่วไปปรบมือให้กับตามท้องตลาดทั่วไปนิดนึงได้ไหมคะ นะคะนี่คือทุกขั้นตอนค่ะตั้งแต่เริ่มต้นนะ <laughs> จนถึงกระทั่งทำความสะอาดเสร็จนะคะนั่นก็คือใช้ประมาณ 1 2 3 4 3 ตัวแต่ว่าประมาณ 4-5 ขั้นตอนเนาะนะคะโดยประมาณนี้นะคะผู้ชายอาจจะไม่ค่อยอินนะคะเรื่องนี้นะคะเพราะว่า ล้างหน้าก็ล้างเลยอะไรประมาณนี้เนาะแต่ผู้หญิงอาจจะมีความรู้สึกอินนิดนึงนะคะแต่ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะนะคะที่จะทำการ test นะคะในวันนี้นะคะให้ทุกท่านชมนะคะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Household นั่นเองนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในบ้านค่ะนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ค่ะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะคะใน LEGACY เลยนะคะแล้วก็สินค้าตัวแรกที่จะ test นะคะคือ Hive Cleanser นั่นเองนะคะซึ่งคุณสมบัติค่ะของตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่ารวบทุกกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้มาอยู่ในหลอดนี้หลอดเดียว นะคะดีไหมคะเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้หลายขั้นตอนมากๆเลยแต่ใน cleanser ของเรานะคะมีทั้งตัวของ cleanser ที่เอาไว้ทำความสะอาดผิวหน้าค่ะอยู่ในหลอดนี้นะแล้วก็มีทั้งตัวล้างเครื่องสำอางค่ะที่อยู่ในหลอดนี้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มี Detox Mask ด้วยนะคะซึ่งตัว Detox Mask เนี่ยค่ะเอาไว้กำจัดสารพิษ ฝุ่นละอองค่ะ ให้ออกไปจากผิวหน้าของเราได้อย่างหมดจดมากๆเลย เพราะว่าตัวของฝุ่นละอองแล้วก็สารพิษเนี่ยจะเป็นบ่อเกิดของสิวอุดตันนั่นเองนะคะ ถ้าเราทำความสะอาดไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ช่วยลดปัญหารูขุมขนกว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆค่ะ ที่เราอาจจะหน้าเกินอายุไปนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องของรูขุมขนกว้างได้นะคะ ถ้ารูขุมขนแคบ หน้าเราก็จะดูอ่อนแล้วก็เด็กลงนั่นเองนะคะ สุดท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ให้ความชุ่มชื้นค่ะ แก่ผิวหน้าของเรานะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สัมผัสนะคะกับผิวได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เดี๋ยวจะให้พี่ใหม่ลองไปให้เขาลูบๆคลำๆดูนะคะอ่ะหยุด <laughs> อ่ะนะคะ วิธีใช้ค่ะนะคะ อย่าให้เราบีบค่ะ 1 เม็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะคะ ใช้แค่นี้เท่านั้นเนาะใช้แค่นี้จริงๆนะคะ แล้วเรานะคะก็ทำการถูไปบนใบหน้าของเราเลยนะคะ เป็นการถูแห้งก่อนนะคะ เป็นการล้างแห้งก่อนค่ะนะคะ อย่าเพิ่งใช้น้ำนะคะ ก็คือบีบแล้วก็ถูวนไปบริเวณใบหน้าของเรานะคะ ถ้าเป็นบริเวณรอบดวงตานะคะ ก็คือลูบเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นแบบเหมือนปัดมัสคาร่าก็ลูบลงแบบนี้นะคะเนาะอ่ะนะคะ แล้วก็แตะน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ถูวนไปอีกรอบค่ะ นะคะ อ่ะเนาะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็ใช้น้ำล้างนะคะทำความสะอาดนะคะ ใช้น้ำล้างทำความสะอาดทั่วไปเลยค่ะ ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ซับหน้าเหมือนเดิมนะคะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แค่นี้เอง ง่ายไหมคะ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะคะว่านะคะ หลังจากที่เราใช้ cleanser แล้วนะคะผลลัพธ์นะคะของ cleanser ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ กับการเริ่มใช้ cleanser อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ หมดจดไหมคะ เห็นไหมคะ ขาวมากนะคะ สุดยอดไหม นะคะ นี่คือ cleanser ของเราค่ะนะคะเนาะยังไงรบกวนขอ staff นะคะ เคลียร์หน้าเวทีให้นิดนึงค่ะปรบมือให้กับนะคะ วิทยากรในการ test สินค้าของเราด้วยนะคะ พี่ใหม่ค่ะ เป็นยังไงคะว้าวไหมคะ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะลิต้าอยากจะให้ทุกคนได้ดูค่ะว่านะคะ ผลิตภัณฑ์หลอดนี้นะคะ ถ้าดูจากราคาค่ะ 790 บาทนะคะ แต่ถ้าดูจากจำนวนครั้งที่คุณจะใช้ได้ เราใช้ได้ถึง 180 ครั้งต่อ 1 หลอด ซึ่งใช้ได้ถึง 3 เดือนเลย คุ้มไหม นะคะ ตกเดือนนึงนะคะ แค่ 263 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์บนท้องตลาดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ รวมๆแล้วเดือนละเป็นพันเลยนะคะ ที่เราใช้กันนะคะนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ ว้าวไหมคะ นะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องใช้ไปตลอด